ว่าไงเลยน้อย โอ้ตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่กว่า ขาวผ่องอย่างนั้นเนี่ย ส่วนแม่เหลอยู่ข้างใน เลกับเลน้อย เหมือนจะเชื่องนะครับนี่ ไปหาขาวผ่องไหม จำขาวผ่องได้ไหมไม่รู้ <laughs> มาสามมาแล้วครับมา เขาขึ้นมาอยู่ชั้น2พอดีผมกลับมาจากข้างนอกนะครับมา เร็วเร็วเร็วเดินขึ้นมาได้ครึ่งชั้นละ ตามรุดมานะเมียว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 เดี๋ยวเอายามาพ่นให้
ครีมหน่อย แสบเลย
ขาวผ่องครับ ขาวผ่องดูบ้านตัวเองเหรอลูก วันนั้นพ่อก็มองไปอย่างนี้แหละตอนตี 3เนี่ยเห็นหนูตรงนั้นอะ กำแพงโดดหนีหมาไม่พ้นแล้วก็แม่เหล่ไปช่วยหนูไว้ จำบ้านตัวเองได้ไหม เดี๋ยวไว้ พ่อพาลงมาเยี่ยมคุณยายไปเยี่ยมยายไปยามสามสี กับแม่เหล่นะครับขาวผ่อง แผลยังไม่หายเลยนะครับเนี่ยเอาสเปรย์พ่นให้ละ สาบอย่าดื้อมาก อ้าว เขาไปหาพี่อ้วนเหรอลูก เออ อ๋อให้พี่อ้วนมันเล่นดูน้องเล่นนะคะโอเค เดี๋ยวรอให้แผลหายก่อนนะครับจะให้เขาออกมาบ่อยๆลองดูก่อน ดีไหมลูก ถ้าไม่เป็นแผลสักอย่างนี้ป่านนี้พี่อ้วนแบบเดินมีวีลแชร์เดินเล่นไปทั่วห้องแล้วนะ เป็นแผลมาเดือนนึงแล้วครับนี่ เดือนนึงพอดีเหลืออยู่แค่นี้แหละ จากนิ้วโป้งตอนนี้เหลือเท่านิ้วนางละค่อยๆเล็ก แคบลงแคบลง เอาพ่อออกมาเล่นกับพี่หน่อย เดี๋ยวพ่อไปทำงานเดี๋ยวพ่อค่อยเอาออก ค่อยเอาเข้ากรง